ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ซิกมานะคะซิกมาก็คือเป็นสัญลักษณ์แสดงการคูณนะคะ เรียกว่าซิกมาหรือว่า summation ความหมายของคำว่า summation ก็คือการบวกนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์ซิกมานะคะ จะมีตัว m ตรงนี้เรียกว่าเครื่องหมายซิกมานะคะ แล้วก็ตัว x ตรงนี้มันเป็นตัวแปรที่ถามว่าเราจะบวกอะไรกันบ้างนะคะ มันก็คือเราจะบวก x แล้ว x กี่ตัวมาดูว่าตัว i ตัวเนี้ยนะคะ ตัวห้อยเขาเรียกว่าตัวห้อยนะคะ ตัว i ตัวนี้จะบอกว่าเราบวกกันทั้งหมดกี่ตัวนะคะ โดยกำหนดค่าว่าให้เริ่มบวกจากตัวที่เท่าไหร่ โดยเริ่มข้างล่างเนี่ย อันนี้คือตัวเริ่มนะคะ ตัวเริ่มว่าให้เริ่มที่เท่าไหร่ ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ตัวบวกตั้งแต่ตัวแรกก็คือ i 1จนถึง i ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ก็กำหนดเองว่าตัวสุดท้ายที่เราจะบวกกัน คือตัวที่เท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไปดูหน้าถัดไปนะคะ อย่างเช่นนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณครูจะเอา x ตอนนี้คุณครูยกตัวอย่างตัว x กำหนดค่าตัว x มานะคะ ตัว x ก็คือข้อมูลของเราตัว f ก็คือข้อมูลของเรานะคะ ส่วนมากเขาจะตั้งให้ x เนี่ยเป็นข้อมูลที่เรียกว่าเป็นคะแนนนะคะ คะแนนหรือทุกอย่างที่เราไปวัดมาอาจเป็นคะแนนหรือส่วนสูงอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำหนักก็ได้นะคะ ทีนี้ตัว f นะคะ ส่วนมากเราจะให้กำหนดให้ f เท่ากับความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนคนนั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาเราสมมุติว่าคุณครูกำหนดค่ามาหมดแล้วใช่ไหมทีนี้ลองมาใช้ซิกมาดูซิคุณครูจะบวกกันนะคะ คุณครูจะเอา x 1บวกไปจนถึง x ตัวที่ 5 เลยนะคะ ทีนี้ครูสามารถเขียนเป็นเครื่องหมายซิกมาได้ดังนี้ ก็คือซิกมาของ x ห้อย i โดยที่เริ่มบวกตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 5 นะคะ ทีนี้เราจะมาหาค่าดูซิค่าซิกมา x i โดย i เนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่ 1 ถึง 5 เราจะทำยังไงนะคะ ก็คือการบวกกันตั้งแต่ x ตัวที่ 1 บวก x ตัวที่ 2 บวก x ตัวที่ 3 บวก x ตัวที่ 4 นะคะ แล้วก็บวก x ตัวที่ 5 คราวนี้จะบวกกันยังไงอะในเมื่อมันเป็น x บวกไม่ได้นะคะ เราก็เอาค่าที่กำหนดให้ที่บอกว่า x 1เท่ากับ 1 ก็แทน x 1ด้วย 1 x 2เท่ากับ 3 แทน x 2ด้วย 3 ตามโจทย์ที่ให้มานะคะ x 3เท่ากับ 4 แทน x ด้วย x 3ด้วย 4 x 4เท่ากับ 7 แล้วก็ x 5เท่ากับ 0 ทั้งหมดบวกกันได้เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้บวกกันได้ 10เนาะ ตรงนี้บวกกันได้ 5 ทั้งหมดรวมกันได้ 15 ตอบซิกมา xi นะคะ ก็คือ x 1บวกไปจนถึง x 5เท่ากับ 15 นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูจะให้หาซิกมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อ่านว่าซิกมา x i f i นะคะ อ่านว่าซิกมานะคะ f i x i หมายถึงว่า f คูณอยู่กับ x นะคะ โดยที่ถ้า f i x i ก็คือถ้า x ตัวที่ 1 ก็คูณกับ x ตัวที่ 1 นะคะ ถ้า f ตัวที่ 2 ก็คูณกับ x ตัวที่ 2 มันคูณกันอยู่นะคะทีนี้คูณกันไปแบบนี้จนครบ 5 คู่นะคะ แล้วเอาสัก 5 คู่นั้นมาบวกกันนะคะ วิธีการเขียนกระจายออกไปนะคะ ก็คือเขียนแบบนี้ลูกนะคะ มันบอกว่า f x ใช่ไหมนะคะ f x แบบนี้หมายถึงว่า x 1 กับ x 1 ตัวรันมันจะเป็นตัวเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นตัว i เดียวกันนะคะ ทีนี้ i เริ่มตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 5 นะคะ ไอ้คำว่า i เริ่มตั้งแต่ 1 ถึง 5 เนี่ย i เท่ากับ 1 ถึง 5 แบบเนี้ย i คืออะไรบ้าง i คือตั้งแต่เลข 1 แล้วนับไปเรื่อยๆเลยเพิ่มทีละ 1 เนาะ 1 2 3 4 5 แสดงว่า i มี 5 ตัว แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องมี 5 คู่นะคะ แล้วเอาตั้ง 5 คู่นั้นอะมาบวกกันเพราะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของซิกมานะคะทีนี้มาคู่ที่ 1 บวกด้วยคู่ที่ 2 ก็คือมันจะเป็น x 2 f 2 เหมือนกัน คู่ที่ 3 ก็จะเป็น x 3 f 3 คู่ที่ 4 ก็จะเป็น f 4 x 4 นะคะ แล้วก็คู่ที่ 5 จะเป็น x 5 f 5 นะคะทีนี้เราลองมาแทนค่ามันดูนะคะ ว่ามันได้เท่าไหร่ตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ f 1เท่ากับ 1 นะคะ คูณกับ f 1เท่ากับ 10 บวกกับ x 2เท่ากับ 3 คูณกับ x 2เท่ากับ 15 นะคะ บวกกับ f 3คือ 4 คูณกับ f 3คือ 5 บวกกับ x 4คือ 7 คูณกับ f 4คือ 8 นะคะ บวกกับ x 5คือ 0 คูณกับ f 6คือ f 5คือ 6 นะคะทีนี้ทำไงก่อน ให้เราเอามาคูณกันก่อนนะคะ คูณเสร็จแล้วค่อยไปบวกกันนะคะเท่ากับให้ตรงกันนะคะ วงเล็บเลข 10 คูณ 1 ได้ 10 บวกกับ 15 คูณ 3 ได้ 45 บวกกับ 4 คูณ 5 ได้ 20 บวกกับ 8 คูณ 7 ได้อะไรลูก 8 5 4 5 8 6 8 5 4 4 8 6 4 8 8 7 เป็น 56 นะคะ บวกกับ 0 คูณ 6 ก็ได้ 0 นะคะทีนี้จัดการเอามาบวกกันตรงนี้ได้ 30 เนาะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ กลายเป็น 100 101 บวกกับ 30 ก็เป็น 131 นะคะตอบ 131 ค่ะข้อนี้นะคะ